สวัสดีครับ หัวข้อนี้ผมจะขอพูดถึงฟังก์ชันใหม่ใน CORECASYS Enterprise เจ็ดเก้าสองศูนย์ นะครับ ซึ่งทุกคนรอคอยมา นานพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้มีชื่อว่า Content Capture นะครับ ลักษณะการจัดเก็บ Log นะครับ ก็คือสามารถที่จะจัดเก็บการเข้าเว็บไซต์ของเครื่องลูกข่ายแต่ละเครื่องภายในระบบได้นะครับ สามารถที่จะจัดเก็บ log การรับส่งอีเมลภายในระบบได้นะครับ รวมถึงสามารถที่จะดูเนื้อในของอีเมลที่รับส่งภายในระบบได้เลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ถ้า User คนไหนที่ชอบเปลี่ยน ไอ พี ไปเรื่อยๆ คิดว่าจะตรวจจับไม่ได้นะครับ เราสามารถที่จะ follow up นะครับ เป็น ไอ พี address ได้เลยนะครับ และสามารถที่จะดูรายละเอียดว่าภายในระบบเครือข่ายนะครับ เครื่องลูกข่าย สิบ เครื่อง Top สิบ list นะครับเครื่องไหนที่ดาวน์โหลดมากที่สุด รับส่งเมลมากที่สุดนะครับ หรือว่าส่งข้อมูลออกไปข้างนอกมากที่สุดก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวไดอะแกรมกันก่อนนะครับ ในไดอะแกรม Lab Test ตัวนี้นะครับ จะมี CORECASYS Enterprise เจ็ดเก้าสองศูนย์ อยู่หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีฟังก์ชัน Content Capture อยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวโน้ตบุ๊กนะครับ Lenovo อยู่หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็มีเครื่องที่เป็นตัว Toshiba อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ตัวสมาร์ทโฟนตัวนี้ผมอ้างอิงไว้เฉยๆนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สาธิตให้ดูตอน demo นะครับ ตอนนี้นะครับเรามีเครื่องลูกข่ายจำลองอยู่สองเครื่องก็คือมีตัว Toshiba นะครับ กับตัว Lenovo นะครับ Lenovo เป็น จุดหนึ่งสองหกนะครับ Toshiba เป็นจุดเก้าหกนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวโปรแกรมกันนะครับ ว่าลักษณะของโปรแกรมเป็นอย่างไรนะครับ ผมเข้าไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ ผมเข้าไปที่ตัว Nikki Toshiba นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ Nikki Toshiba คือ ไอ พี address นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดเก้าห้าจุดเก้าหก นะครับ เราสามารถที่จะตั้งเป็นชื่อเครื่องก็ได้นะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมฟังก์ชัน Content Capture นะครับ ที่มีอยู่ใน เจ็ดเก้าสองศูนย์ จะโซลชื่อเครื่องให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดูที่ตัว log ได้ว่า จุดเก้าห้าจุดเก้าหก เข้าเว็บไซต์ไหนบ้างนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ ผมจะลองเอาเครื่องโน้ตบุ๊กของผมเองนะครับ ซึ่งเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดเก้าห้าจุดเก้าหก นะครับ เห็นไหมครับ จุดเก้าห้าจุดเก้าหก อยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ผมลองออกเว็บไซต์ที่ชื่อว่า สนุก ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่เว็บไซต์สนุก ดอท คอม แล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า list รายชื่อโปรแกรมนะครับ เว็บไซต์เห็นไหมครับ สนุก ดอท คอม จะเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นในลักษณะเรียลไทม์สาเหตุที่ขึ้นหลายๆ ยู อาร์ แอล แบบนี้เพราะว่าในเว็บสนุก ดอท คอม นั้นมีการฝังเฟรมต่างๆเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหมครับว่าสามารถที่จะดูแบบเรียลไทม์ได้เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรากลับไปดูในเรื่องของการจัดเก็บ log ตามอีเมลกันบ้างนะครับ ผมจะลองรีโมทเข้าไปที่โน้ตบุ๊ก Lenovo นะครับ แล้ว ลองเอาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ส่งเมลดูนะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้ผมรีโมทไปที่โน้ตบุ๊ก Lenovo แล้วนะครับ ผมลอง ใช้อีเมลนะครับ ซึ่งเป็น nicky at blah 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 นะครับ ก็ส่งเมลไปที่กุลโพจน์นะครับ at hotmail dot com นะครับ ผมตั้งชื่อเรื่องว่า subject นะครับ ยี่สิบจุดห้าสอง ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นเวลาณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ข้อความ test message นะครับ จากนั้นผมกด send นะครับ ตอนนี้ส่งเมลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมลองเข้าไปดูที่ตัวอีเมลนะครับ ของ Hotmail นะครับ เห็นไหมครับ จะมีอีเมลที่ชื่อว่า subject นะครับ ยี่สิบจุดห้าสอง อยู่นะครับ เห็นไหมครับ แปดจุดห้าสอง นะครับ ทีนี้ลองรีโมทไปดูที่ตัว Content Capture กันดูนะครับ ผมเข้าไปดูที่ตัว เครื่องลูกข่ายที่เขียนว่า Nikki Lenovo ก็คือจะเป็น ไอ พี address หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดเก้าห้าจุดหนึ่งสองหก นะครับ ผมเข้าไปดูที่หัวข้ออีเมลนะครับ เห็นไหมครับ ยี่สิบจุดห้าสอง นะครับ ผมสามารถที่จะดูเนื้อในของอีเมลได้ด้วยนะครับ ว่าอีเมลนั้นมีข้อความข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติพื้นฐานโดยทั่วไปนะครับของตัว ฟังก์ชัน Content Capture ใน CORECASYS Enterprise เจ็ดเก้าสองศูนย์ นะครับ นอกจากนั้นนะครับ คุณยังสามารถที่จะดูปริมาณการรับส่งข้อมูล เช่นนะครับ เห็นไหมครับ Top Domain นะครับ ที่ เครื่องลูกข่ายเข้ามากที่สุดนะครับ ภายในระบบนะครับ อย่างเช่น เครื่องลูกข่ายเครื่องไหนภายในระบบนะครับ ที่ รับส่งข้อมูลมากที่สุด คุณก็สามารถดูจาก Top สิบ List ตรงนี้ได้ บางคนอาจจะแอบดาวน์โหลด BitTorrent เอาไว้นะครับ ซึ่งรายงานตรงนี้เนี่ยก็ทางทีมงานก็พัฒนาออกมาอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าเบื้องต้นก็จะมี Top Domain นะครับ Top Local ไอ พี นะครับ แล้วก็สามารถที่จะจัดเก็บนะครับ ข้อมูล Log ในหลายๆ segment ได้ สมมุติว่าถ้าคุณมีหลาย วี แลน ก็สามารถที่จะจัดเก็บ ทั้ง เอช ที ที พี นะครับ แล้วก็ log ของอีเมลที่รับเข้าแล้วก็ส่งออกภายในระบบได้ด้วยนะครับ หัวข้อนี้ผมก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ